ชาวเน็ตตาดีเห็นแอฟทักษอรไม่ได้มากับน้องปีใหม่2คนหลังเจอทิมพิธา เรียกได้ว่าเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาทำเอาโซเชียลฮือฮาไม่น้อย เมื่อทิมพิธาได้โพสต์ภาพร่วมเฟรมกับแอฟทักษอรด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม พร้อมระบุข้อความว่า Good to see you today at แอฟทักษอรขณะที่แอฟทักษอรเข้ามาคอมเมนต์ว่า เช่นกันค่ะ ดีที่พี่พิมพ์กับปีใหม่ได้เจอกันด้วย ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์เชียร์ให้พัฒนาความสัมพันธ์ และต้องบอกเลยว่าล่าสุดชาวเน็ตตาดีงัดหลักฐานเด็ด หลังเห็นแอฟทักษอรไม่ได้มากับน้องปีใหม่แค่2คน งานนี้บอกเลยว่ากระแสจิ้นทิมพิธามีแตก เพราะแท้จริงแล้วยังมีหนุ่มอีกคนนึงที่เดินเคียงข้างไปกับแอฟทักษอรอีกทั้งเป็นคนถือผ้าคลุมไหล่ให้ด้วย ซึ่งหนุ่มคนดังกล่าวคือนนกุล ชานนท์นักแสดงดังท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย เช่น เราสนนนกุลมากกว่า ถือผ้าคลุมสีชมพูด้วยนะ ของใคร เดินตามแอปด้วย น่ารัก โฟกัสแม่แอป นนกุลข้างหลัง นนกุลแน่ๆ รายการคุณมดดำสามแม่แอป ถามถึงนนกุลคือเขินจัด โฟกัสนนกุลกับแม่แอป นนกุลมาหาพี่แอปค่ะ